ที่ถวายผ้ากฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะ ไม่มีบุญอื่นช่วย เอาเฉพาะอานิสงส์กฐิน ทุกคนผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดา ผู้หญิงจะเป็นนางฟ้า เกิดที่เป็นเทวดานางฟ้านั้น 500 ชาติ ความจริงต้องเกิด 500 ชาติก็ไม่ได้กลับมาโยม เพราะเวลานี้คนตั้งใจเพื่อนิพพาน ก็ไปนิพพานก่อนแน่ ต่อมาเมื่อบุญยศลงมา เป็นเทวดาเป็นนางฟ้า 500 ชาติแล้ว ลงมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอีก 500 ชาติ แล้วต่อมาเมื่อเป็นเจ้าจักรพรรดิครบ 500 ชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศ 500 ชาติ เมื่อเป็นกษัตริย์ 500 ชาติแล้วก็มาเกิดเป็นมหาเศรษฐี 500 ชาติ เป็นคหบดี 500 ชาติ ขอโทษ เป็นมหาเศรษฐี 500 ชาติ เป็นอนุเศรษฐี 500 ชาติ มหาเศรษฐีนั้นต้องมีทรัพย์ตั้ง 80 โกฏิขึ้นไป จึงเรียกมหาเศรษฐี อนุเศรษฐีก็มีทรัพย์ตั้งแต่ 40 โกฏิขึ้นไป เรียกว่าอนุเศรษฐี ถ้าเป็นคหบดี 500 ชาติ มีเงินต่ำกว่า 40 โกฏิ